น้องอยู่ดีๆน้องอยู่ดีๆ
วงการแลนนี่มันน่ากลัวจริง
เอาทำไมกูมีแต่มะเขือเทศอ่ะ นี่ไง
มาดิกูปลามะเขือเทศปลามะเขือเทศ
เอาดิ เฮ้ยกู double kill น้อง โอ้โห double kill น้อง
เฮ้ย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 เอาละเอาละพี่เอาละ
เอาไปละมีดไปละมีดเปล่ามีดเปล่ามีดเปล่าเอาจอบมีดเปล่า
เอาละพี่เอาละพี่
เอาไอ้เย้ยมันใช้ปืนเลยสัตว์
เฮ้ยมีดมีดไม่มีปืนไม่มีปืน
ยังขี้โกงไอ้อะ ได้อยู่กด Q กด Q แล้วทำไมว่าวิ่งไว
มาดิปืนกูอย่างโกงมาดิ
ยังปืนแม่งเกรียนว่ะ ไอ auto shop มึงมานี่กูเห็นมึงอยู่ ไอ้เหี้ยกูโหดเกินพ่อเออแบบนี้ได้มันมึงมาดิมึงมาดิ นี่ไงโง่นี่ไงโอ้ยสัตว์เอ้ย
<laughs>
โง่แล้วได้
โอ้มันเป็นสไนอ่ะยิงยากจัด
พี่แก
สู้ไม่ได้เลยสไนอ่ะ
ไอ้เหี้ยตะไนโหลดโคตรนาน
นี่อ่ะ headshot ไป
นี่ไง เฮ้ยแล้วสไนมันเล่นยังไงอ่ะเหี้ยสไนแม่งโดนสกบก็ โดน สุ่มปืนตายแล้วสุ่มปืนด้วย
ใช่ เฮ้ยตายไม่สุ่ม
ชนะ
แต่ตอน
ฆ่าได้แล้วสุ่มเหรอ
ฆ่าได้สุ่มใช่ โอ้โหเหี้ยปืน
เฮ้ยปืนกูเป็นปืนอะไรไม่รู้นะ
ระเบิดเหี้ยนี่
เฮ้ยมัน <laughs> ไปไหน
มันกว่าแบบที่แล้วเยอะอะผมบอกเลย
ไปไหน เฮ้ยโอ้โห โง่ไอ้เหี้ย โอ้สไนไอ้สัตว์เอ้ย มันอยู่ไหนกูอยากเจอว่ะ
โอ้โหเหี้ย
อยากเจอว่ะ
ยิงจากไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ยิงยากกว่า
เฮ้ยไอเด็กเหี้ย โง่ไอ้เหี้ย
โหปืนเหี้ยนี่ก็โอ้โห reload กระสุนโคตรช้า
มึงต้องเจอไอ้ปืนที่เป็นตุ๊กตาไอ้เกียน เฮ้ยปืนไฟ
โอ้ยเฮียปืนโคตรน่าเกลียดเลย damage อย่างเบาเลยควยนี่อ่ะ
นี่ไงที่อย่างโง่
เออ AK กูยังพอเล่นได้นะ โอ้โหไอสัตว์ปืนระเบิดนาหีเอ้ย
โง่ไอ้เหี้ย โง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยโง่ เฮ้ย นี่ไงโง่ไปดิ เลือกเข้าหลังกูดิ อ้าวชนะ
โอ้
หรือแพ้
ไอสัตว์อันดับหนึ่งมา1-1กูมา
นู มาได้มาได้ sniper เหรอมาได้ มา auto shop มาพี่เห็นอยู่มาอยู่ดีๆอยู่ดีๆอยู่ดีๆน้องอยู่ดีๆอยู่ดีๆอยู่ดี น้องอยู่ดีๆน้องอยู่ดี <laughs> ก็พอได้ก็พอได้อะครับก็พอได้อะครับก็พอได้อะครับก็พอ
ทำไมมันยิงหัวไม่ตาย
จะโดน
ยิงปืนไม่มียิงหัว
ไม่รู้เห็นมันจะโดนหัวทันที
โดนแต่มันจะเป็นเสียงหนึ่งอะ
เทสแล้วพี่เปลี่ยนเป็นปืนคู่อะน้องคิดว่าไงอะ
แล้วกูยังไม่หลุดจากสไนเลยไอ้เหี้ย
<laughs> กากจัด
แม่ง
กากจัดคือกาก
สไนมันยิงยากเกิน
ก็ โนสโคปไปเลยเนาะ
พอยิงโดนหัวก็ไม่ตาย เดี๋ยวกูจะเอามีดไล่ฟันแล้วนะไอ้สัตว์
เฮ้ยนัดเดียวตายไอ้เหี้ยปืนสั้นแม่งโคตรแรง โดน โดน ทำไมจ่อไม่ตายลูกซองอ่ะไม่เข้าใจ ขี้โกงไหมไหนเฮีย เฮ้ยธนูธนูนะ อยู่ไหนวะ มันใช้มีดฟันกู ไอเด็กเฮีย กูหนีไม่ได้นั่น
โอ้โหมึงจะมาเสือกแต่เหี้ยอะไรเนี่ยกูกำลังจะเอามีดฟันแล้ว
ไอเด็กเฮีย ไอเด็กเฮียไอเด็กเฮีย
เหี้ย
ไอเด็กเฮียไอเด็กเฮียกูเก่งไง กูเก่งไงสัตว์กูเก่งไงกูเก่งไง มากูเก่งไงกูเก่งไง ศัตรูรอบข้างอะไรวะ
เออกว่ากูจะหลุดพ้นได้เหี้ย
ไหวป่ะน้อง นี่ไงนัดเดียวไปเฮียโง่ นี่ไงนัดเดียวไปเฮียโง่เฮีย ทำเล่นไปธนูก็นัดเดียวเนี่ย แรงมาก
<laughs> แม้มีคนดึงดิส
ไอ้ดึงนิด
ปุ๊บ อืม อืม มา
โง่ โง่ไอ้เฮียโง่ปืนฉลามไปกินดิ้
โอ ยปืนแต่ละกระบอกที่มึงให้กูนี่คือแบบดีๆทั้งนั้นเลยเฮียกูคงจะไปชนะปืนกลได้
ปื นตาเลโลตาลาล่าไว้น้องปืน
มาอีก โอ้โห เฮ้ยกูระยะใกล้ๆมึงยังไม่ตายกูฟันแม่งเลยเฮียมีดหวย
นี่ไง ไม่ได้มันอย่างวะแบบนี้เป็นไงวะเนี่ย นี่ไงสัตว์ปืนกระดาษเนาะ ปืนกระดาษนี่ไอ้กล้วยมีกล้วยด้วย <laughs> กล้วยคืออะไร
ปืนแกว่ง
หมายกู double kill หน่อยเนาะโอ้หลังเข้าไอ้เฮ้ย นี่ไงโง่ไอ้เหี้ยโง่ โง่ไอ้เหี้ยโง่ โง่ไอ้ โง่กู
เอ
triple
อ
โง่
ปืนมันต่างกันน่ะ
โง่
โอ้ปืนโคตรต่างเลย
เอ้ยโทษปืนอีกอะจริงอะก็จริงอะ
เออนี่มันต้องปืนนี้มันต้องปืนนี้ปืนเมื่อกี้แม่งโคตรต่างจริง คุยแล้วโอ้โหไอ้เหี้ย
โง่ไอ้เหี้ยโง่ ไหนมีไหน สัตว์เอ้ย โอ้โห กดชนะมั้งนี่ เอาจบแล้วเหรอ โดนดิน้อง
เนี่ย โอ้โหปืนไฟพ่องตาย
ปืนไฟแรงนะต้องจ่อๆแรงจริงแรงจริง
โอ้ ระยะแบบ กูโอ้ เหี้ยแค่มันห่างระยะกูก็ตายแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
แข่งแล้วกูได้แล้ว
โอ้
skill พุ่งก็มีอ่ะคืออะไรวะ
เออ แม่งมันก็โอ้โหทำอย่างกับมันไม่มี <laughs> เราพุ่งได้มันก็พุ่งได้อะ
<laughs>
โอ้
เอ้ยมีพลังใช้ไม่เป็นนะเราเนี่ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วประโยชน์ไม่มี
แม่งโคตรเหี้ยเลย โอ้ ดูดิโอ้
ปืนกูโคตรสั่นเลยมันเป็นที่เราว่าสั่นชิบหายกูดูก็ผีเข้าเนี่ย นี่ไงปืนเป็ดไปแดกไอ้เหี้ยโง่
What the fuck dude man กว่าจะง้างกว่าจะยิงไอ้เหี้ย
ไปไหนวะออโต้ช็อปไปไหนวะ โอ้โหหลังเข้าไอ้เหี้ย เวลากูตายทีหนึ่งนี่ให้กูซื้อนี่ โง่ไอ้เหี้ย
เออ headshot ไป
โดน ดาวกระจายเหรอ โดน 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 เดี๋ยว โดน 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 แต่เด้อยู่ไหนวะ โดนโง่ ไหนอะอยู่ไหนอะ เว้ยเนยยิงกู ไอสัตว์ใช้มีดปาดกู มันคิวเท่าไหร่สังหารไป20